สวัสดีครับ พบกับผมครูเกียร์ Go to Genius อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลองทำการวาดรูปเรขาคณิตนะครับ โดยใช้โปรแกรม Scratch การวาดรูปเรขาคณิตเนี่ยจะทำให้เด็กนะได้เข้าใจถึงหลักการการเ, เขียนรูปเรขาคณิตนะครับ แล้วก็พวกมุมองศาต่างๆ รวมถึงการวางโปรแกรมเป็นลำดับขั้นตอนด้วยนะครับ รูปแรกที่เราจะทำนะครับ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นเบสิกนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะประกอบด้วย ด้านใช่ไหมครับ ด้านสี่ด้านแล้วก็มุม เก้าสิบ องศา ด้านทั้งหมดต้องเท่ากันใช่ไหมครับ แล้วก็มุม เก้าสิบ องศาทั้งหมด เพราะฉะนั้น ผมสามารถเขียนโดยการ กำหนด move นะครับผม move อ่ะสมมุติให้ลากสัก ร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ หมุนไป เก้าสิบ องศา จะ turn left turn right ก็อันนี้แล้วแต่แล้วแต่จะจัดการนะครับ ทีนี้ต้องทำทั้งหมด สี่ ครั้ง ผมสามารถ วาง มาอย่างนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งได้ หรือ ถ้าเกิดคุณครูได้เคยสอนตัว loop ไปแล้วจำได้ใช่ไหมครับ ครั้งที่แล้วที่ผมใช้ loop ตัว repeat ไป เราสามารถกำหนด loop ได้โดยใช้ เจ้านี้ครับ repeat เข้ามาปุ๊บ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือ สี่ ครั้งนะครับ ผมต้องเดิน สี่ ครั้งแล้วก็หมุน สี่ รอบ เพราะฉะนั้นเท่านี้เราจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ จุดนี้คือการเดินนะครับ ยังไม่ได้วาดรูป จะวาดรูปต้องทำยังไง วาดรูปมันจะมีตัวเสริมครับ เป็นโปรแกรมเสริมอยู่ตรงนี้ ข้างล่างสุดแล้วก็กดตัว pen นะครับ ตรงนี้นะครับ กดล่างสุดปุ๊บ แล้วก็กดตัว pen ก็จะมีตัวปากกาโผล่ขึ้นมา แล้วเราก็เลือกนะครับ ตัว มี pen up กับ pen down pen down คือการเอาปากกาเนี่ยลงมาที่พื้น pen up ก็คือการยกปากกาขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะวาดรูปสักพักหนึ่งแล้วก็ให้ยกปากกาขึ้น เสร็จแล้วค่อยมาวาดรูปต่อไปอ่ะใช้อย่างนี้ได้ครับ ก็คือใช้ pen down ก่อน แล้วค่อยไปที่ pen up นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมแค่อยากให้มันวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเฉยๆ เพราะฉะนั้น pen down อย่างเดียวได้ แล้วก็ทุกครั้งอย่างที่บอกเราต้องมีอีเวนต์อะไรครับ อีเวนต์เมื่อคลิกธงเขียว เท่านี้พอเรากดไปปุ๊บ เจ้าแมวก็จะวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ผมเรียบร้อยแล้วหนึ่งรูปนะครับ ทีนี้ ผมอยากได้อะไรที่มัน ลดผลเพิ่มขึ้น ลองวาดรูป ดาวให้หน่อยได้ไหมครับ วาดรูปดาว วาดรูปดาวทำยังไงดี อ่า สมมุติรูปดาวนะครับ ผมอยากได้ความยาวการเดินเท่าเดิมคือ หนึ่งร้อย step นะครับ แล้วก็การจะทำดาวเนี่ย จากจุดนี้นะครับ เดินไปปุ๊บ เขาต้องหันไปทางขวานะครับผม ผมจะลากมาข้างล่างก่อนนะครับ หันไปทางขวาเท่าไหร่ถึงจะลงมาแล้วขึ้นปุ๊บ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 เท่ากันได้ ถ้าตามที่ผมคำนวณเนี่ย การขีดเส้นดาวเนี่ยนะครับ มันจะหมุนโดยใช้องศา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ องศานะครับผม อันนี้คุณครูลองให้เด็กเนี่ย ลองคิดแล้วก็ให้ลองทดลองทำลองผิดลองถูกดูก็ได้ครับว่าถ้าจะวาดดาวเนี่ยต้องใช้กี่องศา แต่ว่าการทำลูปเนี่ยแน่นอนดาวมีอยู่ห้าเส้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรา repeat ห้าครั้ง อันนี้ถูกต้องแน่นอน สิ่งที่ผมอยากให้คุณครูลอง ลองให้นักเรียนปรับดูคือตัวนี้ครับ ตัวมุม ก็อาจจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับดูก่อนก็ได้ สมมุติเด็กบอกว่า โอ้ คุณครูครับ ผมว่าน่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อ่ะ งั้นให้ลองเด็กลองเลยครับ ปึ๊บ ดาวได้ไหม ดาวได้ครับ แต่ดาวเบี้ยว แล้วก็ไม่ตรง อ่ะ ไม่ตรง ลองแก้สิ อ่ะ สัก หนึ่งร้อยสามสิบ องศา อ่ะ ผมขยับมาหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ กด เอาดาวเบี้ยวหนักกว่าเดิมอีก อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาลองกันใหม่ อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ องศา ปึ๊บ เห็นไหมครับ ดาวสำเร็จแล้ว ทีนี้เด็กก็จะได้การเรียนรู้จากการลองผิดลองถูกด้วย แล้วก็ได้เรื่องของมุมองศาด้านต่างๆของรูปเรขาคณิตด้วย เพราะฉะนั้นการวาดรูปเนี่ยเป็นการสอนการเขียนโปรแกรมและคณิตศาสตร์ได้อย่างดีครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมครูเกียร์ Go to Genius ลาไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะมีกิจกรรมหรือมีเกมอะไรสนุกๆ ลองติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ